เมื่อเราทำการนับต้นไม้ของเราเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง เราก็จะเอาสเปรย์มาฉีดไว้นะครับเพื่อ เป็นสัญลักษณ์ให้ ฮู้ว่าเป็นของผู้ใดกับผู้ใดแน่ๆนะครับผม นะครับ ไถเพิ่นว่างนะพี่น้องเพิ่นก็สิมาตัดแล้วก็แกะไปให้นะครับ แล้วคนก็จะพ่นประมาณนี้นะครับผม พ่นต่อพร้อม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมมาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานลูกอีสานพัดถิ่นอีกเช่นเคยนะครับทางช่อง Thomaskhuns in Italy นะครับช่วงนี้ฤดูการเก็บเห็ดก็หมดไปแล้วนะพี่น้องแล้วก็มื้อนี้บ่าวขุนก็พามาเมืองอีกวิถีชีวิตหนึ่งของคนบ้านนอกในอิตาลีนะครับซึ่งหลายๆคนอาจสิบ่รู้จักแล้วก็บ่เคยเห็นนะครับผมมื้อนี้บ่าวขุนสิพาพี่น้อง ไปตามหาต้นไม้นะครับที่ทางอำเภอเพิ่นตัดไว้ให้นะครับแล้วก็สิไปเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ให้รถไถขนมาให้นะพี่น้อง ที่เป็นแบบใดตามบ่าวขุนไปชมกันเลยครับ ฝนกำลังตกนะพี่น้องบ่าวขุนก็ใส่ชุดกันฝนนะครับเดี๋ยวสิพา พี่น้องไปเมืองว่าการที่อำเภอเพิ่นให้ไม้ไว้เราต้องไปเฮ็ดอันใดไว้แน่ๆนะครับผม สิ่งแรกก็ต้องไปเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้โดยเอาสีไปพ่นหรือว่า ไประบายตรงต้นไม้นะครับเพื่อป้องกันการขโมยนะครับผม ซึ่งทั้งอำเภอเพิ่นก็จะให้ ครอบครัวละประมาณสองถึงสามตันนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งว่าจะได้ต้นไม้จักต้นนะพี่น้องเดี๋ยวตามบ่าวขุนไปชมบรรยากาศกันเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเมื่อนี้นะครับพี่น้อง ซึ่งฝนตกแล้วก็มีหมอกมานะครับผมก็ที่ ยากแน่สำหรับการที่ไปหาเบอร์ใหม่นะครับผมซึ่งทั้งอำเภอก็ให้ประมาณเกือบสามร้อยครัวเรือนนะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งว่าที่หายากขนาดใดนะครับ นี่ครับบ่าวขุนก็อยู่ในทุ่งหญ้าอยู่นะครับเดี๋ยวไปจักประมาณร้อยเมตรก็จะเป็นป่าไม้นะครับที่ทางอำเภอมันตัดไว้ให้นะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนก็จะไปทำสัญลักษณ์ไว้แต่ก่อนอื่นต้องไปหาเบอร์ของบ่าวขุนก่อนว่ามันอยู่ตรงใดนะครับ บ่าวขุนก็มาถึงป่าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ทางอำเภอเพิ่นก็จะตัดเป็นต้นเป็นต้นประมาณนี้นะครับผม เราก็จะให้เฮา เอาเลื่อยนะครับมาตัดแล้วก็ขนกลับบ้านนะครับผมแต่ปีนี้ พี่เขยเราจ้างรถไถพ่วงนะครับ ซึ่งก็สะดวกสบายกว่าแต่เก่านะครับผม นี่ครับ อำเภอมันก็ตัดเป็นต้นเป็นต้นประมาณนี้นะครับผม เข้าทางไหนเนาะปะเนี่ย แป๊บเดียวลมก็พัดหมอกไปนะครับพี่น้อง นี่ครับผู้ใดโชคดีก็จะได้ ใกล้ๆทุ่งหญ้านะครับผม ถ้าผู้ใดโชคร้ายจับฉลาก โชคร้ายก็จะอยู่ในกลางป่านะพี่น้อง กลางป่ากลางภูเขาซึ่งก็จะเอายาก ต้องใส่รถไถเท่านั้นนะครับที่ เสียวได้กับไปลากออกมานะครับแล้วก็เอาเลื่อยตัดนะครับ นี่บ่าวขุนก็มา ใกล้ที่บ่าวขุน จับฉลากได้แล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องบางคนเพิ่นก็มาตัดไว้แล้ว แต่ว่าบางคนก็ยังบ่ทันมาตัดนะครับ บ่าวขุนก็จะได้ประมาณใกล้ๆตรงทุ่งหญ้านี่นะพี่น้องเพราะว่า ด้วยความโชคดีของพี่เขยนะที่เราไปจับก็ถือว่า โชคดีมากๆได้ใกล้ๆตรงที่ เป็นถนนนะครับ ครับเดี๋ยว บ่าวขุนจะพาไปมั่ง นะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับ บรรยากาศช่วงนี้นะพี่น้อง หมอกแล้วก็ สายฝนนะโปรยปลายลงมาเมื่อกี้ ตอนนี้ก็หยุดแน่เล็กน้อยนะครับ ใบไม้กำลังสีร่วงนะพี่น้อง ถือว่าจะเข้าฤดูหนาวเต็มตัวนะครับ นี่ครับพี่น้อง เบอร์หนึ่งร้อยสามสิบสองนะผม นี่ครับถ้าผู้ใด ได้อยู่ตรงกลางนะครับผมนี่ครับ ก็จะยากลำบากนะครับ แต่ บ่าวขุนไม่ตรงขอกๆนี่นะครับเป็นบริเวณ ตรงนี้เดี๋ยวบ่าวขุนแฉมั่งนะครับ นี่ครับผม ก็ใกล้ๆเอ่อทุ่งหญ้านะครับเราก็จะมีถนนเข้ามานิดเดียวครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ บางคน บางคนถ้าได้โอ้ยหนาวมือสั่นพี่น้อง ถ้าได้ประมาณกลาง กลางป่านะผมนี่เรียกได้หลายนะผมก็ถือว่ายากและก็ลำบากนะครับผมแต่ บ่าวขุนก็โชคดีนะครับนี่ครับร้อยสามสิบสองอยู่ ใกล้ๆทุ่งหญ้านะครับถ้าเวลาเอาก็จะสะดวกนะครับผม นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น ร้อยสามสิบสองนะพี่น้อง เบอร์ของบ่าวขุนเองนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนก็จะไปทำสัญลักษณ์ไว้นะครับผม โดยการที่เขาเอาสี ไปพ่น ต้นไม้นะครับ เดี๋ยว มาลุ้นว่าบ่าวขุนจะได้จักต้นนะครับปีนี้ เดี๋ยวบ่าวขุนมามั่งว่าเบอร์นี่มันเป็นเบอร์ใดนะครับ ก็ห้อยคนเอาไป นี่ครับผม ร้อยสามอันนี้ร้อยสามสิบสองนะครับ ผมประมาณ นี่ร้อยสามสิบสามนะครับผม นี่ครับทางอำเภอมันจะเขียนเบอร์ไว้ประมาณนี้นะครับ ร้อยสามสิบสามนะครับ แต่ของบ่าวขุนกะ ร้อยสามสิบสองกะอยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวบ่าวขุนก็ได้ย่างหาแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่ครับผมเจอแล้ว ร้อยสามสิบสองนะครับผม นี่ครับก็จะใกล้ๆกันนะครับผม เดี๋ยวบอกผมจะนับบางวันมีสักต้นนะครับ อันนี้เป็น เบอร์แรกนะครับผมเพราะว่าบ่าวขุนได้สองเบอร์นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ตีไปอีกป้าหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ร้อยสามสิบสองนะครับ ทางอำเภอเพิ่นก็สิ เฮ็ดเบอร์ไว้ประมาณนี้นะครับ ร้อยสามสิบสองครับเดี๋ยวว่าคนก็จะนับต้นนะครับพี่น้องแล้วก็ติดพ่นสี เฮ็ดเครื่องหมายไว้นะครับ บ่าวขุนก็ทำการนับต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้สิบแปดต้นนะครับก็ประมาณ สองถึงสามตันนะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นต้นไม้ที่บ่ใหญ่นะครับผมแล้วก็บ่าวขุนก็สิเอาสเปรย์นะครับมาฉีดเพื่อทำสัญลักษณ์ต้นไม้ไว้นะเพื่อ เพื่อรถไถเข้ามาเอาจะรู้ว่าเป็นของผู้ใดแน่ๆนะครับผมนี่ครับผมเดี๋ยวจะฉีดน้ำมันนะพี่น้องว่าฉีดแบบไหนนะครับ เมื่อเขาทำการนับต้นไม้ของเขาเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง เขาก็จะเอาสเปรย์มาฉีดไว้นะครับเพื่อ เป็นสัญลักษณ์ให้ หูว่าเป็นของผู้ใดผู้ใดแน่ๆนะครับผม นะครับ มันเปียกนะพี่น้อง ก็สิยากแน่จักหน่อยนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับผม ก็ฉีดไปเลยนะครับนี่ครับ นี่บ่าวขุนโชคดีนะครับ ได้ใกล้ๆทุ่งหญ้านะพี่น้อง เวลารถมาเอากติสบายแล้วก็สะดวกนะครับ ผู้ใดโชคร้ายอยู่ได้ ได้อยู่ข้างในก็ติลำบากแน่จังนะครับต้องรอ ให้คนที่อยู่นอกเขาเอาก่อนนะครับ เราก็จะมีถนนเข้าไปได้นะครับผม นี่ก็ถือว่าสิมาเอาตอนไหนก็ได้นะครับ ครับพี่น้อง ข้างล่างจะเป็นทุ่งหญ้าเขียวที่บ่าวขุนมาเก็บ เห็ด ผักฟันสิงโตนะครับผมว่ามันเห็ด ผักฟันสิงโตนะครับพี่น้อง นี่ครับบางคนก็จะพ่นประมาณนี้นะครับผม พ่นต่อพร้อม ทางอำเภอเพิ่นก็สิตัดต้นไม้ ปีหนึ่งก็สิย้ายไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ก็จะบ่ซ้ำกันนะครับเพราะว่า ป่าอยู่นี่มันป่าใหญ่นะครับผมแล้วก็ สองสามปี ไม้มันก็โตแล้วครับอันนี้เป็นไม้โตเร็วนะครับพี่น้อง สมัยก่อน เบอร์หนึ่งนี่ได้ประมาณสี่ถึงห้าตันนะพี่น้อง แต่หลังๆมานี่ก็จะได้น้อยนะเพราะว่าคนเขาหลายนะครับ แล้วปีนี้ ยิ่ง ของแพงนะครับว่าจะเป็นก๊าซหรือว่าน้ำมันต่างๆก็ รู้ๆกันอยู่นะครับต่างคนต่างมาใส่ไม้นะพี่น้อง ก็สิถือกว่าใส่ก๊าซนะครับผม นี่ก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งของ บ่าวขุนนะพี่น้องซึ่ง ก็ทุกๆปีบ่าวขุนก็ต้อง มากับพี่เขยนะมาเมืองไม้แล้วก็เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้แล้วก็ให้ รถไถ ที่เขาจ้างเขานะครับ เขามาเอาไปนะครับผม โอเคครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไม้ของบ่าวขุนนะครับ ก็ได้สิบแปดต้นนะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศ การตัดไม้ของอำเภอนะครับผม การเฮ็ดเครื่องหมาย ของต้นไม้บ่าวขุนก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งของ คนไทยในอิตาลีนะครับหรือว่าคนอิตาลีเองนะครับซึ่งถึงเดือนตุลานะครับผมทางอำเภอเพิ่นก็สิตัด ไม้ไว้ให้แล้วก็ผู้ใดสิได้ฉลากหรือว่าเบอร์นะครับก็สิมาเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ซึ่งทางอำเภอเพิ่นสิตัดต้นไม้ไว้ท่านะครับผมแล้วก็ เฮาก็มาตัดเอาเองนะพี่น้อง ผู้ใดมีรถก็ มาขนไปเองนะผู้ใดบ่มีก็ต้องจ้างนะผม โอเคครับผมนี่ก็พามามองวิถีชีวิตหนึ่งของบ่าวขุนนะครับผมแล้วก็บรรยากาศก็สวยงามนะพี่น้อง มันข้างหลังบ่าวขุนนะครับ เพราะว่า บ่าวขุนก็อยู่บนเขานะครับก็ถือว่าเป็น บ้านนอกบ้านนอกนะครับของอิตาลีนะครับผมก็สิแตกต่างจากคนในเมืองนะครับ คนในเมืองมันก็สิสะดวกสบายก็ ใช้ก๊าซนะครับผมแต่ว่าคนก็ต้องใช้ไม้นะครับ แล้วก็ที่มีแน่ เป็นเตาไฟฟ้านะครับผมซึ่งก็ สิสะดวกไปอีกแบบแต่ว่าเราต้องเสียเงินซื้อ แอปก็เอิ้นแปดเลตเนาะพี่น้องอยู่นี่ ก็สิถุงละสิบกว่ายูโรก็ประมาณ สามสี่ร้อย บาทนะครับผมถุงหนึ่งก็ใส่มื้อสองมื้อก็หมดนะครับ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่บ่าวขุนต้องมาเอาไม้ เพื่อไปเฮ็ด ความร้อนในบ้านนะครับผมโอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ